ตัวนี้ยังไม่ได้เล่นที Hitting Speed Movement Speed ลองเล่นสายวิ่งดูดีป่ะ เออสายวิ่งสายวิ่งเราเป็นสายจุกเดี๋ยว ขอทำให้จบนะไม่ใช่มีโอเวอร์3ต่อนะ แต่ถ้าโอเวอร์2เจ๊งไม่น่าจะโอเวอร์3แล้วมั้ง ตูด monster ตูดเต็มหน้า เอาโลรำคาญมอนที่ชอบไปนี้จริงๆเลย อ๋อกด skill ผิดก็จะกด skill 3โอ้ what <laughs> อะไรอ่ะงง stage แรกน้องไม่ค่อยเก่งน้องไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ เชี่ย เอ้าไม่โดน
Monster Dome.
ก็ตัวนี้ก่อนเลยกัน โห มานี่
Hunter down. Hunter return to the dropship.
<laughs> ลงมาก็เอาต่อเลยลงมาก็เอาต่อเลยไม่พักไม่พักบอกเลยไม่พักไม่พัก
Dome coming down.
โอ้ไปแล้ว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  <laughs> เฮ้ยไม่เสียเลือดเสียดิ เออ ไปละ แต่ skill กระชากแรงมาก skill กระชากถ้าใช้เป็นก็คือสบายสบายเลย วัด มันมีประตูมิติเฉยแล้ววะ ไปละ สายวิ่งครับวิ่งแก่นแหลนอยู่แล้วผมอ่ะ
The monster has evolved.
ใช่ตัวนี้พลิ้วมาก ตัวโปรดเราเลยแต่ว่าที่ไม่เล่นน้องเพราะไม่อยากเสียสกอร์เฉยๆแค่นั้นแหละ เป็นลูกรักอะเป็นลูกรักที่
Dome ready.
ไม่เล่นอีกทีนึงชอบเล่นบีเฮมอสมากกว่า อยากรู้ตัวนี้มีต้นแบบมาจากตัวอะไรตั๊กแตนเหรอ ไปละ เหมือนตั๊กแตนเลยเหมือนตั๊กแตนที่ผสมปลาอะไรสักอย่างอะ ตรงเขี้ยวน้องมันเหมือนตั๊กแตนดีไงเหมือนน้องกำลังจับเคียวอยู่ น้องแอบคล้ายคนเนียเหมือนกันนะคะเฮ้ย โอ้โห ป้าอยากได้น้องคนนี้เป็นคู่ชีวิตเลย <laughs> จริงแล้วน้องอาจจะเป็น โอ้ยกูเจ็บ ขอโทษ ไอ้นี่นี่แอบตะคุบ นิสัยไม่ดี หน้าตาเหมือนปลาหมึกที่คนเกาหลีชอบเอามาเปิดพิซซ่า <laughs> ถามจริง เราเกลียดตรงนี้มาก เฮ้ย ไม่โดน บวกตรงนี้เลยแหละ
Monster kill.
ระหว่างที่ support เขายังไม่มาระหว่างที่ support เขายังไม่มา
Hunter down. Hunter returned to the dropship.
ถ้าเรากินศพคนมันจะนี้ปะ จริงถ้ามีกินศพคนน่าจะได้เยอะกว่านี้หน่อยนะ แอบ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 ดูดิน้องออกโคตรจะน่ารัก มาไอหมอ ห้าวดีใช่ไหมเป็นหมอไม่อยู่นิ่งๆเป็นหมอไม่อยู่นิ่งๆไปโดน ตบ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  บ้อม กระชากกระชากกระชากคอหอย
Hunter down.
พอละ เหมือนปลาหมึกผสมตั๊กแตนที่วาร์ปไปได้ความไวน่าจะแบบอารมณ์แบบได้จากตั๊กแตนไม่ก็พลังงานสักอย่างอะไรแบบนั้นแหละ ไวเหมือนตั๊กแตนมีหนวดปลาหมึก อย่าบอกนะน้องเป็นญาติกับคราเคน เหมือนเลยห่างมันเหมือนคราเคนเลย เฮ้ ทำอะไรกันอะประชุมอะไรกันไอ้นี่แอดมินพา งับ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  จะเรียกว่าท่าเดินได้ไหมนะ ดูดิ ดูดูดู ดูดูดูกระชากซอยงงตกใจตกใจเอ้ยไม่คิดว่าฉันจะสู้สินะ
Hunter return to the dropship.
มานี่
Dome ready.
โอ้โหนายขังไว้กับเราตรงนี้บอกเลยว่านายเสร็จแล้วละ
Hunter down.
ไปไหนเอ็งไม่มีหมอเอ็งก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเว้ยเฮ้ย ไปไหนทำอะไรคิดจะชุบเหรอคิดจะชุบเหรอ แฮ่ไม่ชุบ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  ไม่ชุบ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 
Hunter down. Hunter return to the dropship.
เราจะไม่ไล่อีกคนหนึ่งเราจะเก็บไว้เล่นสนุก กับอีโวตรงนี้เลยสิท่า เราจะไม่ไล่อีกคนเราอยากสนุกกว่านี้
The monster has evolved.
มอบความสนุกให้ฉันกว่านี้อีกสิ <laughs> โคตรเบียวเลย แล้วก็เอาเป็นอย่างละสองพอ
The relay is vulnerable. Get in range.
มับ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 
Reinforcements inbound.
เพราะไงเขาตื่นมาแต่ถ้าเราแพ้นี่เราเสียเลยนะแบบว่าเสียชาติเกิด
Relay shield.
โอ้เสีย เอ๊ะใครอะ
Relay shield at maximum strength.
<laughs> เราว่าคนนี้น่าจะหัวร้อนนะเราเล็งอะไรแต่เขา เขาเป็นตัวลดก่อนเราอะเราต้องจัดการเขาก่อนคนแรกเลย แล้วก็ หมอมานี่
Hunter return to the dropship.
เฮ้ยได้นี่ก่อน โอ้โหยืนกันเป็นกลุ่มแบบนี้บอกเลยว่าพี่โคตรสบายพี่สบายมากพี่แบบหนุกเหลือเกิน
Hunter down.
เราจะซ้ำ เราจะซ้ำอยากจะซ้ำอีกสักครั้งให้
Hunter down. Hunter return to the dropship.
งับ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  ไป เราจะทำให้ทุกคนเลือดเหลือ2หลอดซะนี่เรา toxic ปะเนี่ย จริงเรากำลังติดลมเฉยๆเราอยากมันเฉยๆขอทุบเครื่องนี้ก่อนนะ สวัสดีครับผมสวัสดีชุติเคครับ
The relay is under attack.
เราอยาก เห็นท่าตีน้องอ่ะโอ้โหดูดิ ไปละ จบเลยก็ได้มันมีเวลาจบอยู่
Monster wins.
เนี่ยเร อ่ะลืมโอ้ลืมปล่อย skill ผิด ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วละมั้ง ดมเลย เอ้ย
Monster trapped.
มุมเดิมที่คุณคุ้นเคย มุมเดิมที่คุณคุ้นเคย นัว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 ไปนัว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 ไป นัวไป นัวไปนัวไปบอกเลยว่าคือตัวนี้เล่นมันอย่างเดียวเอามันอย่างเดียวเอามันอย่างเดียวเอามัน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 ตุ๊ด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 
Hunter down.
ตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดบรึ บรึ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
Hunter return to the dropship. Hunter down. Dropship timer increased. Hunter return to the dropship.
มาละ โอ้โหคุ้มเลย เรารู้ละตรงนั้นคือมุมดีที่สุดของเราละ <laughs> มุมอร่อยอ่ะ พอเลยดีกว่า เราหนีได้อยู่แล้วเขาไม่น่าจะเอาเราทัน
The monster has evolved.
ไปแล้ว สวัสดีชาวอีกรอบหนึ่งครับผม มืดมืด
Dome ready.
กลับที่เดิมเลย ระหว่างนี้เราก็กินไปเรื่อยๆ โอ้ what โอ้โหอย่างแรง ระเบิดไป2อิ่มอร่อยเลย เราเลื่อยเข้าขังเราตรงนี้ก่อน <laughs> ฮ่าไปละ
Monster trapped.
เราเป็น monster ต้องทำตัวฉลาดฉลาดแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่ขึ้นโล่ เอาตัวนี้แล้วกันง่ายดี ฮิวเก่ง เก่งเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นนั่นอ่ะไม่ขึ้น skill ล็อก เอาตัวหมอเหมือนเดิมดี
Hunter down.
เอาติด ไปละ มุง หมา มาละ เฮ้ย บับบับบับ ไปแล้วลาก่อน
Dome ready.
ปริ้ว เฮ้ยระเบิดอะไรวะนะ รัตชาสวัสดีครับผม นอนเล่นไปทั้งวันเพิ่งนึกได้ยังไม่ได้ทำงานนี่หว่าส่งพรุ่งนี้อ้าว อย่าลืมทำอย่าลืมทำ <laughs> นี่ได้อะไรอะ
Monster trapped.
อุ้ย หมานี่ ติด isolate อยู่3ขั้น3บอกเลยว่าโดนหวดแรงมาก หมอมาพอดีก็เอาหมอก็แล้วกันงั้นนะหมอฮิวหมอชอบฮิวเหรอ หมอฮิวเก่งจังเลยครับคุณหมอคุณหมอ คุณหมอคุณหมอฮิวเก่งจังทำไมคุณหมอฮิวเก่งจัง บอกผมทีว่าทำไมคุณหมอฮิวเก่งจัง โอ้ย มานี่คุณหมอคุณหมอมานี่ มานี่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 คุณหมอ
Hunter returned to the dropship.
มานี่มานี่หาปูนอะไร หาปูนนี่โดน ตะกแตนตำข้าวตะกแตนตำข้าว นี่ตะกแตนตำคนตะกแตนตำคน
Hunter down. Dropship timer increased.
อยากสนุกอีกต้องไปโวยขั้นหนึ่ง ไปละ เขาไม่น่าจะไล่เราอีกสักพักหนึ่ง รอบนี้น่าจะชนะแล้วแหละนี่เพิ่มความตื่นเต้น อยู่ต่อสักพักหนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็ได้อีโวขั้น3แต่กี้ถ้าไม่ขึ้นอีโวขั้น3ก็จบแล้วแหละ แต่แค่อยากจะมาอีกรอบหนึ่ง
The monster has evolved.
เอาเป็นซูเปอร์โนวาแล้วก็ มา
The relay is vulnerable. Get in range. Relay shield activated.
รอคนลงมาก่อน ทุกคนดูตูดเลย ตูดอย่างแน่น <laughs> ตูดอย่างแน่น มันตูดหนึ่งเหนียวสี่ ได้บัฟอะไรรู้จัง
Dome ready.
โอ้ damage แรงขึ้นปะ
Reinforcements inbound.
หุ่นอย่างดีดูหุ่นน้องดิ โอ้โห นี่มัน monster นางแบบปะเนี่ยหุ่นอย่างเพรียว Hello what are you doing
Relay shield at maximum strength.
เหลือเวลา2 นาทีเราต้องฆ่าเขาให้หมดเลย2 นาทีทันปะนะไม่รู้จะทันป่ะ ถ้าทันก็ต้องทันแล้วงั้นนะ หมอไปไหนหมอ Hello what are you doing what are you doing ไม่ต้องวนไม่ต้องวนเรากวาดทั่วเรากวาดทั่วแจกจ่ายทั่วอยู่แล้ว
Hunter return to the dropship.
คนนี้ตัวแท้งใช่ไหม ตาที่แล้วเจอตัวโหดเราขอเอาลงที่ไหนหน่อยแล้วกัน กวาดกวาดกวาดได้ทั่ว
Monster trapped. Hunter return to the dropship.
จัดการหน่อยลูกไป
Hunter down.
ดูดิแล้วถ้าชาไม่เชื่อดูหุ่นน้อง หุ่นอย่างเพรียว ถามจริง นี่มัน monster นางแบบ แจ็คพอต <laughs> ดูแล้วชาดูหุ่นน้อง โอ้โห อย่างดี ทุกคนครับ26 คนที่ดูอยู่26 คนที่ดูอยู่ทุกคนมองที่หุ่นตัวนี้นะมองนะครับมองแล้วคุณคิดว่าน้องหุ่นดีไหมดูต้นขาที่ทรงพลังนั่นเด็ดูเอวที่ LS โอ้โห เอว26อก35นึกถึงมีมนะ I smell honey <laughs> It's you.